สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
พฤกษาบ่
ปรึกษาการ
พฤกษาการ นอหนูหรือรอเรือ
ดอเรีย
รอเรือ อายุจักปีพ่อ
พศ
สิบเอ็ดนี่บ้านซาดบ่
ครับศาสตร์มวย
โอเคครับ โอเค คันปิดนี่กระทบเราบ่
กระทบอยู่ครับ
มันสิกระทบจั่งใดแหน่
พ่อค้าแม่ค้าก็จะก็บ่ได้ขาย
เออ ปกติหม้องนี้นี่ซื้อขายกันหลายบ่
ขายครับขายดี
ขายดี
ครับ
ตอนนี้ราคางัวควายนี่มัน มันดีบ่ มันขึ้นบ่หรือว่ามัน
ขึ้นค่าราคาขึ้นดีครับ
อืม ประมาณตัวจักบาท
แม่ลูกก็สี่หมื่นกว่า
อืม แม่ลูกนี่สี่หมื่นกว่า
ครับ
งัวกับควายนี่อันใดแพงกว่ากัน
กล้วยครับ
ควายแพงกว่า อืม แล้วบัดทีนี้เรื่องโรคแอนแทรกซ์นี่ มันมีผลกระทบมาถึงเราบ่ตอนนี้
บ่อนสิมาอยู่ คนก็สิบ่กล้ากินเนื้อเด้อครับเดี๋ยวนี้
อืม แต่เห็นว่าคันเอาไปเฮ็ด เฮ็ดสุก เฮ็ดผ่านความร้อนจั่งซี้ก็กินได้
กินได้อยู่ครับ
อืม แล้วบัดทีนี้คันตลาดหม้องนี้ปิดนี่ อ่า พ่อค้าแม่ขายสิไปหม้องอื่นได้บ่ แถวนี้มีบ่ใกล้เคียง
ทางบ้านไผ่พู้นล่ะครับ
บ้านไผ่ อืม
เขตบ้านไผ่มีอยู่
อืม เพิ่นได้มาแจ้งมาหยังไปแล้วบ่
ยังครับ
ยัง ของพ่อเดะขายควาย ขายควายมาโดนไป
ปีว่าหั้นก็ขายได้หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
สองตัวหนึ่งก็ได้อีกสามหมื่นกว่า
อืม
แล้วก็ขายแบะอีกสองตัวสี่พัน
ครับ
ขายแต่ตลาดนี้บ่ครับ
อันชัยภูมิเขาเจ้ามาซื้อ
อืม เคยเอาไปขายอยู่ตลาดนี่บ่
ครับเคยไปควาย
คือกัน
แต่ว่าแบะ <laughs> ชัยภูมิมาเอา
อ๋อ ปกติคันเพิ่นมาขายกันนี่ มาแต่ทางใดแหน่
โอ้มาจากทางบุรีรัมย์หมู่นั่นแหละครับเขตไกลมาเบิด
อืม มาหลายหม้องอยู่เนาะ
ครับ
อืม
อาทิตย์มาหั้นที่เปิดเนี่ยคนมาหลายบ่ครับ
โอ้หลายขายของก็ดีผมนอนอยู่ร้านนี่
เออ
ร้านขายปิ้งไก่
คนหลายบ่
ครับ
ละ ละ ยัง ยัง ยังหลายอยู่บ่คนที่มามาแยกซื้อกัน
ครับหลายอยู่
อืม
สันอันนี้สันซุมทางใต้บ่มาซื้อก็บ่หลาย
อืม
งัวควายก็บ่เป็นราคา
แต่อาทิตย์ที่แล้วก็คือขาย ขายดีอยู่อืม
ขายขายดีครับ
แต่คันปิดไปนี่ก็น่าสิกระทบเนาะ
<laughs> โอ้ยกระทบพ่อค้าแม่ค้าขาดทุนแล้ว
อืม
หาขายบ่มี
คัน คันปล่อยไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้ ถ้าเพิ่นเปิดจั่งซี้มันได้บ่ หรือว่ามันต้องขายออกเรื่อยเรื่อย เปลี่ยนเรื่อยเรื่อย
คันมีพ่อค้ามาซื้อก็ขายออกคือกัน
อืม
ปัจจุบันพ่อเลี้ยงกี่ตัวจ๊ะ
แต่กี้ก็จ่งไว้ตัวเดียวน่ะขายเฮ็ดเรือนถมที่เฮ็ดเรือนบัดนี้เลยมาแพร่อีก
ครับ
ก็แบ่งให้พี่นางอีกตัวหนึ่งมันเลยได้เพิ่นก็ได้สี่ตัวแล้ว
อืม
ของให้พี่นางเป็นมูล
ครับ
แบ่งให้เป็นมูล
เลี้ยงมาจักปีแล้วครับ
โอ้หลายปีแล้วครับ
ถือว่าเป็น เป็น
แต่ว่ามันเป็นปีละลูกเลยนะ
คือจั่งอาชีพหนึ่งเลย เออ
ควายออกง่าย
อ๋อ ง่าย
เป็นอาชีพเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
เป็นรายได้หลักของพ่อเลยบ่เลี้ยง
ครับ
อืม
ก็ได้นี่แหละต่อทุนมาเรื่อย
อืมอืม
สร้างบ้านสร้างหยัง
แต่ตลาดปิดเนี่ยก็แบบแล้วเลยบ่มีเงิน
ทางอื่นก็มาซื้ออยู่ครับพี่น้องทางเขตอื่นมาซื้อเอา
แต่เพิ่นก็บ่ได้ห้ามว่าให้ขายมือต่อมือจั่งซี้
ครับ ครับ